ดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้าพี่ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
พี่มีก้อยแค่คนเดียวนี่นา
ฉันก็มีพี่คนเดียวเหมือนกัน
ไปแล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากเลยนะครับ ผมมีความสุขมากเลย
แค่เอิร์ธเป็นเด็กดีรักพี่คนเดียวไม่มีคนอื่นเอิร์ธอยากได้อะไรอ่ะพี่ก็ซื้อให้หมดแหละ
คืนนี้ผมขอค้างกับพี่ก้อยสักคืนได้ไหมครับ
พี่เคยบอกเอิร์ธแล้วไงว่าที่เนี่ยเหมือนบ้านของเอิร์ธอยากทำอะไรก็ตามสบายเลยนะ
ก้อย
พี่เอ็ม
กินเยอะๆนะก้อย พี่ไม่อยู่หลายปีอ่ะก้อยต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้ะพี่เองไปอยู่ที่โน่นน่ะก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
ไม่เป็นไรพี่อยู่ได้ งั้นพี่ว่าพี่หาแม่บ้านมาอยู่เป็นเพื่อนก้อยสักคนดีไหมแล้วก็จะได้ช่วยก้อยดูแลบ้านด้วย
อืมไม่ต้องหรอกพี่ฉันอยู่ได้
เอางั้นเหรอ
อืมเอางั้นแหละอีกอย่างหนึ่งอ่ะฉันชอบทำอะไรเองด้วยอ่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะหาเวลาแล้วพี่จะโทรหาก้อยบ่อยๆแล้วกันนะ
อืมจ้ะทานข้าวกันเถอะเย็นหมดแล้วเนี่ย
ดูแลตัวเองดีๆนะแล้วพี่จะหาเวลาว่างกลับมาเยี่ยมก้อย
จ้าพี่ไม่ต้องห่วงฉันหรอก
ไม่ห่วงได้ไงอ่ะพี่มีก้อยแค่คนเดียวนี่นา
ฉันก็มีพี่คนเดียวเหมือนกันฉันจะรอพี่กลับมานะ
จ้ะพี่สัญญาจะรีบกลับมาหาก้อยแล้วพี่จะทำงานหาเงินส่งมาให้ก้อยเยอะๆนะก้อยอย่าลืมเอาเงินไปผ่อนบ้านกับทางธนาคารด้วยล่ะ
จ้ะฉันไม่ลืมหรอกพี่ฉันจะลืมได้ยังไงพี่อ่ะอุตส่าห์เอาบ้านไปจำนองธนาคารเพื่อจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศและหาเงินมาให้ฉันใช้ฉันขอบคุณพี่มากเลยนะที่ทำเพื่อฉันขนาดนี้อ่ะ
ก็พี่รักก้อยนี่นาเอาไว้พี่ไปถึงทางนู้นจัดแจงอะไรเรียบร้อยแล้วพี่จะโทรมาหาแล้วกันนะ
จ้ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
โอเคงั้นพี่ไปแล้ว ดูแลตัวเองดีๆนะ ไปแล้ว
พี่เอ็มเดือนนี้ฉันขอเงินเพิ่มอีก20,000ได้ไหมอะพี่
อ้าวทำไมล่ะก้อย พี่ส่งให้เดือนละ30,000ไม่พอใช้เหรอจ๊ะ
พอจ้ะแต่ว่าเดือนนี้แม่ฉันป่วยอะฉันก็เลยต้องใช้เงินเยอะหน่อยอะพี่
อ้าวเหรอ แล้วแม่เป็นอะไรมากไหมอะก้อย
ก็โรคคนแก่นะพี่
โอเคได้เดี๋ยวพี่รีบโอนเงินให้เลยนะ
ขอบคุณพี่มากนะรบกวนพี่อีกแล้วอะถ้าไม่ได้พี่อะฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ
รบกวนอะไรกันล่ะก้อยเราเป็นสามีภรรยากันนะ แม่ก้อยก็เหมือนแม่พี่นั่นแหละ
ขอบคุณจ้ะพี่ฉันรักพี่นะงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะรีบไปดูแม่ซะหน่อยอะ
จ้าโอเคจ้ะ
โห บ้านพี่ก้อยนี่ใหญ่จังเลยนะฮะ พี่ก้อยอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่จ้ะสามีพี่อะเขาไปทำงานที่ต่างประเทศ เอิร์ธอยากจะทำอะไรอ่ะก็ตามสบายเลยนะ
พี่ก้อยก็รู้นี่ครับว่าผมอยากทำอะไรกับพี่อะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปหาอะไรทานก่อนไหมครับ
รีบไปเถอะจ้ะจะได้มาทำอะไรอย่างว่ากันพี่อย่าหลงเอิร์ธจะแย่อยู่แล้ว
ดีเลยครับหลงและรักเอิร์ธเยอะๆนะครับ
ปากหวานจริงๆนะเราเนี่ย เอิร์ธคืนนี้ค้างกับพี่นะพี่ยังไม่หายคิดถึงเอิร์ธเลยอ่ะพี่จะได้กอดเอิร์ธให้หายคิดถึง
แค่กอดเหรอครับผมว่าทำอย่างอื่นที่พี่ชอบด้วยได้ไหมครับ
ได้สิพี่ก็ชอบ
แล้วผมกับสามีพี่เนี่ยใครเร้าใจกว่ากันครับ
แหมไม่น่าถามก็ต้องเอิร์ธอยู่แล้วสิทั้งหนุ่มกว่าแข็งแรงกว่า พี่ชอบ
แล้วสามีพี่เมื่อไหร่จะกลับเหรอครับ
โอ๊ยแต่แก่นั่นน่ะไปทำงานอยู่ต่างประเทศอีกหลายปีกว่าจะกลับ เอิร์ธไม่ต้องกังวลหรอกนะ เขายังไม่กลับมาตอนนี้หรอก
หรอครับ งั้นพี่ก้อยครับพรุ่งนี้ผมอยากได้เงินสัก20,000จะเอาไปทำธุระให้แม่แล้วก็จะซื้อของให้พี่ก้อยด้วยครับ
ได้สิจ๊ะแค่เอิร์ธรักพี่ดูแลพี่อย่างนี้ก็พอละ
วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากเลยนะครับผมมีความสุขมากเลย
เห็นเอิร์ธมีความสุขและสนุกอ่ะพี่ก็ดีใจแล้ว
พี่ก้อยเนี่ยใจดีที่สุดเลยนะครับ
พี่ก็ใจดีกับเอิร์ธแค่คนเดียวแหละแค่เอิร์ธเป็นเด็กดีรักพี่คนเดียวไม่มีคนอื่นเอิร์ธอยากได้อะไรอ่ะพี่ก็ซื้อให้หมดแหละ
อะไรล่ะครับพี่ก้อย ครับงั้นเราจะเป็นเด็กดีเชื่อฟังพี่ก้อยรักก็ของพี่ก้อยคนเดียวนะครับ งั้นพี่ก้อยไปนั่งพักก่อนนะครับเดี๋ยวเอิร์ธไปเอาน้ำกับผลไม้มาให้
จ้ะ
ไม่นานนะครับแป๊บเดียว ผลไม้และน้ำครับพี่ก้อย มาผมป้อน เราไปต่อข้างในดีกว่า พี่ก้อยครับ คืนนี้ผมขอค้างพี่ก้อยสักคืนได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ พี่เคยบอกเอิร์ธแล้วไงว่าที่เนี่ยเหมือนบ้านของเอิร์ธอยากทำอะไรก็ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณครับพี่ก้อย พี่ก้อยน่ารักที่สุดเลย อีกสักรอบไหมครับ
ได้สิ ตามใจเอิร์ธเลย
ก้อย กลับมาแล้ว ก้อย
พี่เอ็ม
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่เอ็มฟังฉันก่อนนะ ฉันอธิบายได้นะพี่
เห็นอยู่กับตายังจะอธิบายอะไรอีกก้อย
ไม่ใช่นะพี่เอ็ม ฉันกับไอเด็กเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันนะพี่ ฉันแค่ให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนแค่นั้นเอง
เฮ้ยพี่ เรามีอะไรกันตั้งหลายรอบแล้วอะ พี่บอกผมเด็กกว่าไอ้แก่นี่อยู่เลย แล้วพี่ก็บอกเองว่าไอ้แก่เนี่ยไม่มีน้ำยาแล้วด้วย
เงียบๆไปก่อนได้ไหมเอิร์ธ พี่เอ็ม มันไม่มีอะไรจริงๆนะพี่ พี่ต้องเชื่อฉันนะ
พี่อ่ะอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานแทบทุกวันไม่ได้มีวันหยุดเพื่อหวังให้ก้อยสบายแต่ก้อยกลับตอบแทนพี่ด้วยการมีชู้ ก้อยทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก้อยไม่สงสารพี่บ้างเลยเหรอ
พี่เอ็ม ฉันขอโทษนะพี่ ฉันแค่เหงาอ่ะ ฉันก็เลยเผลอทำผิดไปอ่ะ ฉันขอโทษนะพี่
ก้อย เก็บเสื้อผ้าแล้วออกจากบ้านพี่ไปเอาไอเด็กคนนี้ออกไปด้วย
พี่เอ็มยกโทษให้ฉันด้วย เราเป็นผัวเมียกันนะ พี่จะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้
นั่นสิเราเป็นผัวเมียกันพี่ถึงยอมเอาบ้านแล้วก็ที่ดินเนี่ยไปจำนองเพื่อให้ก้อยอ่ะได้อยู่สบายแต่ก้อยอ่ะกลับทำตัวแบบเนี้ยเราจะเป็นผัวเมียกันได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะเรียกตำรวจ
ก้อย ก้อยไปเถอะพี่ ผมไม่อยากโดนตำรวจจับ ไปเถอะพี่
พี่เอ็มฉันขอโทษ พี่เอ็ม
ไปเถอะ